บ่มีปลาเลย นี่ต้น เขาลากมาทัดๆ ยังบ่มีปลาอยู่ โอ้ย บ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย บ่มีปลาจักโตเลยครับ เอา ไปลุ้นปลาลอบนำกัน ปลามองก็บ่มีแล้วครับ ลุ้นปลาลอบ มันสิมีบ่มีปลาลอบก็ได้ หลังแรกแหกมาเนาะ <laughs> สิมีปลาอยู่ หมานอยู่ตัวนี้ สามแต้มพี่น้อง สามแต้ม โอ้ หมานอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวว่าน้ำลงแล้วสิบ่มีปลา บ่าวเต๋าว่าสิบ่ยามได้ทีแรก <laughs> โอ้ มีปลาอยู่ตัวนี่ ใส่สวยๆ ครับ ปลายอน ครับ ปลาบักบาน สามแต้มพี่น้องเอ้ย หลังนี่ เอา ลุ้นหลังต่อไปครับ น้ำไหลเร็ว อ๋อ หลังนี้เนาะ ย้ายใหม่มีปลาบ่เนาะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว หลังนี้ได้สี่แต้มพี่น้อง แต่มีแต่ปลาเก็ดล้วนๆ <laughs> ปลาเนื้ออ่อนบ่มีจักโตครับ บ่เป็นหยัง พอได้กินแล้ว พอได้ปิ้ง โอ้ ปลาบักบานพี่น้อง ใส่สวยๆ เลยครับ นี่ๆๆ ออกไปใส่ได้ละเพิ่นน่ะ โอ้ ถืกอยู่เด้อพี่น้อง พอได้กินครับ สี่แต้ม อ๋อ ไปซะได้แล้วเนาะ ครับ เอาลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ ของกระม่วง ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย ปลาย่อน ตัวนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้อง ปลาเป้าครับ <laughs> กิน เอามาสรุปผลงานนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ผลงานนี่แหละครับมื้อนี้ พอได้ป่น พอได้แกง <laughs> ได้บ่หลายครับ พอได้กินนี่แหละ เอาก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต๋านำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ